บทที่ 175-176 ฉันไม่รู้ว่าทังเชามาจากไหนเขายังมีการ์ด VIP จากร้านประมูลที่ไม่สามารถใช้ได้ด้วยซ้ำ ฉันได้ยินมาว่าบัตร VIP ที่นี่หาซื้อยากมากและฉันคิดว่าคนที่มีบัตร VIP ที่นี่ดูเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปีศาจ คุณคงไม่เดาหรอกว่ายังมาสเตอร์ทังมาจากเผ่าปีศาจใช่ไหม มันดูไม่เหมือนเลย ฉันก็ดูไม่เหมือนมันเหมือนกัน คนทั้งสามที่เข้าร่วมการประมูลแล้วไม่รู้ว่ามู่หลงชางและต้วนอยู่คาดเดาอะไรไว้ หลังจากเข้าไปในห้องประมูลแล้วก็มีนิทรรศการสินค้า พวกเขาเป็นกลุ่มคนจำนวนมากและมีผู้เข้าร่วมรออยู่หน้าแต่ละรายการ และผู้เข้าร่วมจะไม่ออกไปจนกว่าข้อตกลงจะสรุป อย่างไรก็ตามถึงแม้คนจะเยอะแต่การบริการก็เอาใจใส่ดีมาก ตัวอย่างเช่นหลังจากที่พวกเขาเข้ามามีสาวใช้แสนสวยคนหนึ่งเดินมาหาพวกเขา สาวใช้คนนี้ก็ดูดีสุดๆเช่นกันและเธอสวมชุดผ้ากอซสีดำบางๆซึ่งไม่เพียงแต่สามารถแสดงความงามอันงดงามของสตรีที่ยื่นออกมาทางด้านหน้าและด้านหลังเท่านั้น แต่ยังดึงดูดความสนใจของผู้ชายได้อีกด้วย นายน้อยสามคนคุณต้องการเข้าร่วมการประมูลเพื่อพักผ่อนสักพักหรือต้องการเยี่ยมชมนิทรรศการ เสียงของผู้หญิงก็ไพเราะแต่มีเสน่ห์เล็กน้อยช้อปปิ้งภายในงานนิทรรศการ ทังอยู่พูดเบาๆและในขณะเดียวกันโจหลิวโซก็โบกคิ้วแล้วพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องตามฉันมารับใช้คุณ คุณไปที่อื่นก็ได้ ใช่ ผู้หญิงคนนั้นตอบด้วยความเคารพและในขณะเดียวกันก็มีสีหน้าผิดหวังปรากฏขึ้นบนใบหน้าและสีหน้าของเธอ จากนั้นเธอก็เดินจากไปโดยไม่รบกวนเธออีก ตอนนี้ใบหน้าของทังยูดูดีขึ้นแล้ว เสี่ยวไปมองไปที่ผู้หญิงคนนั้นและถามอย่างครุ่นคิด ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่สาวใช้ธรรมดาเหรอ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ใช่สาวใช้ธรรมดา ส่วนหยวนเฟิงตอบด้วยรอยยิ้มว่า ดูสาวใช้ทุกคนที่นี่สิพวกเธอทุกคนดูสวยหรือมีเสน่ห์และร่างกายของพวกเธอล้วนอยู่ในระดับ First Class ดังนั้นพวกเธอจึงถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์การแสดง เสี่ยวไปจ้องไปที่ถังหยูด้วยความประหลาดใจและถามว่าพวกเขาสามารถซื้อได้ด้วยเหรอ ถังหยูพยักหน้าและกล่าวว่าพวกเขาควรได้รับการฝึกอบรมจากบ้านประมูลแห่งนี้เพื่อให้บริการแขกผู้มีเกียรติในบ้านประมูล หากมีแขกผู้มีเกียรติที่ชอบก็สามารถพาพวกเขาออกไปได้ นายน้อยถังพูดถูกมาก สวนหยวนเฟิงกล่าวว่าอันที่จริงพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการด้วย พวกเขามองดูและเห็นว่ามีสาวใช้ไม่กี่คนในห้องโถง บางคนไม่มีสาวใช้อยู่รอบตัวเหมือนพวกเขา ในขณะที่บางคนกอดเอวเรียวเล็กของสาวใช้อย่างโจ่งแจ้งและทำท่าไม่ซื่อสัตย์ อยู่ในอ้อมแขนของคนเหล่านั้นประพฤติตนดีและเชื่อฟังอย่างยิ่ง เสี่ยวไปขมวดคิ้วและคิ้วของโจก็ไม่คุ้นเคยกับฉากนั้นเล็กน้อย และถามว่าพวกเขาทั้งหมดสมัครใจหรือเปล่า แน่นอนว่าพวกเขาทั้งหมดสมัครใจ ส่วนหยวนเฟิงอธิบายว่าผู้หญิงเหล่านี้ถูกซื้อมาจากทั่วทั้งทวีปทองเทียนในการประมูลตอนที่พวกเธอยังเป็นเด็ก และบางคนก็ถูกทิ้งและรับเลี้ยงบุตรบุญธรรม พวกเขาได้รับการฝึกฝนเพื่อทำให้ผู้ชายพอใจตั้งแต่ยังเด็ก ถ้าเราขับไล่พวกเขาออกจากบ้านประมูล ตอนนี้พวกเขาจะจบลงที่ลานกูแลนซึ่งไม่ดีเท่าที่นี่ ที่นี่แตกต่างจากที่นั่น ทังหยูพูดกับเสี่ยวไปว่า คุณจะเข้าใจหลังจากที่คุณอยู่ที่นี่มานานแล้ว แม้ว่านี่จะเป็นโลกที่ทรงพลังแต่จริงๆแล้วมันเป็นโลกที่ผู้คนกินเนื้อคน เช่นผู้หญิงพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดา เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเขาหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่า ไปกันเถอะเข้าไปดูนิทรรศการกันเถอะอย่ากังวลกับมันมากนัก ทังอยู่จับมือของเสี่ยวไปแล้วพูด เสี่ยวไปพยักหน้าและทั้งสองก็เดินเข้าไปในนิทรรศการทังยูซื้อของมากมายและสวนหยวนเฟิงก็ซื้อของมากมายเช่นกันขณะนี้เหลือเวลาอีกไม่มากก่อนเริ่มการประมูล ในงานนิทรรศการมีคนน้อยลงมากและสินค้าหลายชิ้นในตู้โชว์ก็ขายเกือบหมดแล้วทังยูและเสี่ยวไปไปที่ห้อง VIP ภายใต้การแนะนำของสาวใช้ นายน้อยถัง ซวนหยวนเฟิงมองดูถังหยูอย่างอิจฉา เขาไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าถังหยูมาจากไหน คุณต้องรู้ว่าราคากล่องก็แพงมากเช่นกัน คุณมาทำอะไรที่นี่ ถังหยูขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ หลอดไฟ จากนั้นเขาก็ปิดประตูอย่างไม่ตั้งใจ ซวนหยวนเฟิง มันมากเกินไปมันจะไม่รบกวนความรักระหว่างคุณสองคนเหรอ ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องซึ่งอยู่บนชั้นสองและมีประตูคริสตัลสีขาวขนาดใหญ่อยู่ในห้อง ซึ่งหรูหราและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ผ่านคริสตัลสีขาว พวกเขาสามารถมองเห็นสถานการณ์ชั้นล่างได้อย่างชัดเจน มีโต๊ะและที่นั่งธรรมดาชั้นล่าง มีเพียงชั้นสองเท่านั้นที่เป็นห้อง VIP อย่างไรก็ตามข้อดีเพียงอย่างเดียวขององค์การเข้าไปในห้อง VIP คือห้องนี้มีความรู้สึกทางจิตวิญญาณของตัวเองในการแยกผู้อื่น การก่อตัวขององค์การสอบสวนดังนั้นยกเว้นคนในการประมูลที่รู้ว่าพวกเขาเข้ามาในห้องนี้ไม่มีใครรู้ นี่คืออะไร มันมหัศจรรย์มากมันเหมือนกับโปรเจคเตอร์สมัยใหม่นิดหน่อย เสี่ยวไปแตะคริสตัลสีขาวแล้วพูดโดยดูภาพที่ชัดเจนที่ฉายไว้ด้านล่าง นี่ควรจะเป็นหน้าจอคริสตัลสีขาว ทังยูลูบคางของเขาแล้วพูดว่า หน้าจอคริสตัลสีขาวชนิดนี้เป็นคริสตัลที่ค่อนข้างมีค่า แม้ว่าจะมีราคาแพงในทวีปถงเทียน แต่ก็เป็นเรื่องปกติเช่นกันสามารถใช้เพื่อหักเหภาพซึ่งคล้ายกับโปรเจคเตอร์สมัยใหม่ได้หายไป มันน่าทึ่ง เสี่ยวไปกล่าวว่า แน่นอนว่านี่คือโลกแห่งการปลูกฝังความเป็นอมตะ ซึ่งน่าทึ่งมาก ทังหยูพูดด้วยรอยยิ้ม การประมูลเริ่มต้นอย่างรวดเร็วและใช้เวลาไม่นานในการรอบุคคลที่เป็นประธานในการประมูลคือชายชรามีหนวดเคราสีเทา หลังจากที่ชายชราขึ้นเวทีการประมูลก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว ชายชราคนนี้มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและลมหายใจที่อ่อนโยน แต่ระดับพลังยุทธของเขาไม่ต่ำ จริงๆ แล้วเขาเป็นสวรรค์และเขายังเป็นเจ้าภาพการประมูลอาณาจักรสิ้นหวังมาหลายปีแล้ว ลูกค้าเก่าจำนวนมากจึงรู้จักเขา ชายชรามองดูทุกคนแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า ยินดีต้อนรับสู่การประมูลอาณาจักรสิ้นหวัง ฉันจะไม่นินทาฉันขอประกาศว่าการประมูลจะเริ่มทันที